สวัสดีเพื่อนๆชาว mustplay ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิโอเลียนกันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการจัดทีมในเกม Guardian Tales ซึ่งจริงๆแล้วการจัดทีมในเกมนี้เนี่ยมันมีอยู่หลากหลายมากๆนะครับ มีทั้งทีมธาตุทีม dealer ระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่าจัดได้เยอะมาก จะจัดแบบผสมก็ได้นะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากว่าเราควรจะต้องจัดทีมแบบไหนนะครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าแต่ละทีมเนี่ยมันมีประโยชน์หมดนะครับ แล้วก็แต่ละทีมมันจะมีข้อดีข้อเสียและการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปเนาะดังนั้นขึ้นกับว่าเพื่อนๆจะลงอันไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะลง PVE มันก็จะมีทีมหนึ่งที่ดีไป ถ้าเพื่อนๆจะลงคอลอสเซียมก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่ดีกว่านะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วแต่ละทีมมันดีหมดนะครับ ขึ้นกับว่าเพื่อนๆจะลงหมวดไหนเป็นหลักมากกว่านะครับดังนั้นวันนี้ผมจึงจะมาเผย 5 ทีมเด็ดที่ทุกคนมักจะจัดกันในเกม Guardian Tales เนาะ เป็นทีมหลักๆที่ทุกคนจะจัดกันเลยนะฮะ บอกเลยว่าดูจบเพื่อนๆจะได้ไอเดียการจัดทีมไปอีกเพียบอย่างแน่นอนเลย จะมีทีมอะไรบ้างนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ทีมแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือทีมธาตุนั่นเองนะ จะเป็นธาตุดินธาตุแสงธาตุความมืดไร้ธาตุอะไรได้หมดเลยนะครับ ขอแค่ในทีมเนี่ยมีฮีโร่ธาตุเดียวกันทั้งหมดเลยเป็นอันใช้ได้แล้ว ก็จะถูกเรียกว่าทีมธาตุทันทีเนาะ ทีมธาตุคือทีมเริ่มต้นที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ในเกม Guardian Tales มันอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าฮีโร่ธาตุเดียวกันมักจะมี skill ปาร์ตี้ buff หรือ debuff บางอย่างที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันอยู่นะครับทำให้การเล่นของเราเนี่ยง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะ ไปลง dungeon ไหนก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยตีแรงขึ้นอึดขึ้นนะครับทำให้เราผ่านด่านต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะอีกทั้งยังทำให้เราสามารถผ่านด่านที่มีแต่ monster ที่เราชนะธาตุได้อย่างง่ายดายด้วย อย่างเช่นถ้าผมเป็นทีมธาตุน้ำอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปเจอ dungeon ที่มีแต่ monster ธาตุไฟผมก็จะชนะมันได้อย่างง่ายดายกลับกันถ้าผมไปเจอ dungeon ที่มีแต่ monster ธาตุดิน ผมก็จะผ่านได้ยากหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าผ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องบังคับด้วยตัวเองถูกไหมถ้าเกิดว่าเราบังคับด้วยตัวเองปุ๊บเนี่ยเราสามารถหลบหรือจุก monster ต่างๆได้ ดังนั้นเราก็จะผ่านด่าน monster ได้อยู่ดีนะครับ แต่อาจจะยากหรือช้าหน่อยแค่นั้นเองอะเนาะ อีกหนึ่งประโยชน์สำคัญของทีมธาตุนะครับก็คือการลง dungeon หินวิวัฒนาการ เพราะว่าถ้าเกิดเราจัดทีมเป็นธาตุปุ๊บเนี่ยการลง dungeon หินวิวัฒนาการที่ธาตุเราได้เปรียบจะง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะ dungeon หินวิวัฒนาการคือ dungeon หลักที่เราจะต้องลงเพื่อสะสมเศษชิ้นส่วนฮีโร่เอาไว้ใช้งาน เพื่อใช้ในการวิวัฒนาการฮีโร่เป็น 5 ดาวนะครับ ยิ่งเป็น dungeon level สูงเท่าไหร่อัตรา drop ก็จะมากขึ้นตามไปด้วย แต่ monster ก็จะโหดขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีทีมธาตุโหดๆไว้สักทีมเป็นหลัก การลงไปฟาร์ม dungeon ที่ชนะธาตุศัตรูก็จะได้เปรียบและสามารถผ่านได้อย่างง่ายๆเลยแหละครับ ทีนี้มันจะมีประเด็นส่วนใหญ่ที่ผู้เล่นมักพูดกันนะครับว่าในช่วงนี้ทีมธาตุน้ำไม่ดีหรอกเพราะ meta ธาตุดินในโคลอสเซียมมาแรงนะครับหรือว่าทีมธาตุสู้ทีม dealer ระยะไกลไม่ได้หรอกในโคลอสเซียมนะครับเพราะว่า damage ไม่ถึงคือผมไม่เถียงนะครับว่ามันคือเรื่องจริงอะนะแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงสำหรับทุกคนนะครับถ้าเพื่อนๆเน้นเล่นสนุกแบบสบายๆไม่เน้นอันดับในโคลอสเซียมมากขนาดนั้น ทีมธาตุก็เป็นทีมที่เล่นสนุกและใช้งานได้ดีมากๆแต่ถ้าเพื่อนๆจริงจังในโหมดโคลอสเซียมมากๆนะทีมธาตุอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี มากนักนะครับ ดังนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นกับวัตถุประสงค์ในการเล่นของเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่างถ้าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆจัดทีมน้ำไปลงโคลอสเซียมผมบอกเลยว่าโอกาสแพ้ค่อนข้างสูง เพราะว่าในช่วงนี้ meta ธาตุดินมันมาแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นบาลิทิเนียนะครับแต่ถ้าไปจัดทีมเป็นธาตุไฟลงก็มีโอกาสชนะมากขึ้น แต่ถ้าจัดธาตุดินมาเป็นทีมส่วนใหญ่ถ้าเจอ ธาตุดินด้วยกันก็มีโอกาสชนะ แต่ต้องวัด damage กันพอสมควรเลยเนาะดังนั้นถ้าจะจัดลงโคลอสเซียมช่วงนี้จัดธาตุไฟหรือไร้ธาตุอย่างนาริไปลงก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนด้วยนะครับว่าจะจัดยังไงอะเนาะทีนี้เราข้อมูลทั้งหมดมาสรุปเป็นข้อดีและข้อเสียของทีมธาตุกันดีกว่า ข้อดีของทีมธาตุนะครับก็คือจัดทีมง่ายเนาะขอแค่มีธาตุเดียวกันและตำแหน่งครบก็โอเคแล้ว ข้อที่ 2 คือฮีโร่ในทีมมี skill ปาร์ตี้ buff และ debuff ที่ส่งเสริมกันทำให้เป็นทีมที่โหดมากพอสมควรเลยนะครับ ข้อ 3 ก็คือทีมธาตุเนี่ยเหมาะมากที่จะจัดลงไปเล่นใน dungeon หินวิวัฒนาการนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดเป็นทีมธาตุแล้วไปเจอธาตุที่ได้เปรียบนั้นก็จะผ่าน dungeon นั้นๆได้อย่างง่ายๆเนาะ อันที่4ก็คือหากจัดทีมที่ชนะธาตุคู่แข่งลงในโคลอสเซียม มีโอกาสชนะสูงมากนะครับ อย่างเช่นถ้าเจอทีมบาริที่เป็นทีมดินอย่างเงี้ย ถ้าเราจัดทีมไฟอย่างเช่นวิชูวักลงไปโอกาสชนะก็จะมากขึ้นนะ แต่ข้อเสียของทีมธาตุนะครับก็คือข้อ1นะ ถ้าเจอ monster ที่ทีมของเราเสียเปรียบธาตุจะทำให้การต่อสู้ลำบากมากขึ้นนะครับ อันที่ 2 ก็คือถ้าทีมของเราเสียเปรียบธาตุคู่แข่งในโคลอสเซียมก็จะเอาชนะได้ลำบากและมีโอกาสแพ้สูงนะครับดังนั้นถ้าจัดทีมลงไปเล่นใน dungeon หรือโคลอสเซียมก็ต้องคิดกันนิดนึงนะครับว่าควรจะเอาธาตุไหนไปลง แต่ถ้าเรามีทีมธาตุเทพๆอยู่อันเดียวเนี่ยลง dungeon ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่โคลอสเซียมอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ทีมที่2นะครับจะเป็นทีม dealer ระยะไกลเนาะทีม dealer ระยะไกลเนี่ยคือทีมยอดฮิตติดชาร์ตที่มาแรงมากๆในโคลอสเซียมและ PVE เพราะ dealer ระยะไกลส่วนใหญ่แล้วมีพลังโจมตีที่สูงเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็เช่นบาริที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกมในขณะนี้ หรือจะเป็นเฮคาเตะที่เป็นแค่ตัวละคร 2 ดาวแต่มีพลังโจมตีสูงติด top 10 ของเกมเลยนะครับทำให้เราสามารถนำทีมนี้ไปกำจัด monster หรือคู่แข่งตรงหน้าลงได้อย่างรวดเร็ว ลองคิดสภาพนะครับว่าบาริ นาริ อาราเบลหรือเฮคาเตะเนี่ยรุมยิงกระสุนใส่ monster หรือตัวแท้งบอกเลยว่า 3 วิก็ไปสวรรค์แล้วนะครับ แต่ละตัวนี่ไม่ได้ยิงเบาๆเลยนะ ทีม dealer ระยะไกลนะครับเป็นทีมที่มีประโยชน์และสามารถพาไปได้แทบทุกที่ ลง PVE ก็สบาย ขอแค่มีแท้งหนึ่งตัวคอยรับ damage ให้ก็เท่านั้นเอง แต่จะสบายยิ่งขึ้นถ้ามีตัว heal อย่างฟาวี่หรือไอวาติดไว้ด้วยสักหนึ่งตัวนะครับ แต่ damage ก็จะลดลงไปนิดนึงอะเนาะ แต่เพื่อความ safe พกไปด้วยก็ดีนะครับ ในส่วนของคอลอสเซียมนั้นก็จะเน้นไปที่ dealer ระยะไกลไปเลยนะครับ ไม่ต้องมีตัว support ใดๆทั้งสิ้นนะ เพื่อโถมความเสียหายทั้งหมดใส่ศัตรู การพกตัว heal ไปก็อาจจะพอยื้อเวลาได้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ สู้โถมความเสียหายใส่ตัวแท้งให้มันจบๆไปเลยจะดีกว่านะ ถึงทีม dealer ระยะไกลจะเป็นทีมที่โจมตีได้รุนแรงและเผด็จศึกศัตรูตรงหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงอยู่นะครับ โดยจุดอ่อนนี้ก็คือเป็นจุดอ่อนในเรื่องของพลังชีวิตและพลังป้องกันที่ต่ำมากๆ ในโหมด PVE คงไม่มีผลอะไรมากนัก เพราะว่าเราจะเป็นคนบังคับฮีโร่เองนะครับทำให้สามารถหลบและจุก monster ได้อย่างสบายๆ จะพลังป้องกันน้อยหรือเลือดน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไร เราจุกหลบได้นะ แต่ในโคลอสเซียมเนี่ยเราไม่สามารถบังคับตัวละครเองได้ ถ้าถูกยูจิน มาวิน หรือนักรบที่มีความสามารถในการทะลวงแนวหน้ามาด้านหลังได้เนี่ยบอกเลยว่ายับครับ ทีนี้เราเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราพูดไปนะครับ มาวิเคราะห์เป็นข้อดีและข้อเสียของทีม dealer ระยะไกลกันดีกว่า ข้อดีของทีม dealer ระยะไกลนะครับ ข้อแรกก็คือสามารถทำความเสียหายต่อศัตรูได้สูงมากๆนะครับทำให้จบการต่อสู้ได้ไวมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น PVE หรือ Colosseum เนี่ยบอกเลยว่าแป๊บเดียวศัตรูก็ตายหมดแล้ว ข้อ 2 ก็คือฮีโร่ส่วนใหญ่มีพลังโจมตีที่สูงและมีประโยชน์มาก ทีมนี้จึงมีประโยชน์ทั้ง PVE และ Colosseum ข้อที่ 3 ก็คือจัดง่ายเล่นง่าย ไม่เน้นธาตุแต่เน้นความเสียหายนะครับ คือจะธาตุไหนก็ได้แหละ จะจัดบาลินาลิมารวมกันก็ได้นะครับ ขอให้มีความเสียหายเยอะๆก็พอแล้วในทีม ข้อเสียของทีม dealer ระยะไกลก็คือข้อ1นะครับฮีโร่ dealer ระยะไกลส่วนใหญ่จะบางมากๆ ก็คือพลังชีวิตกับพลังป้องกันเนี่ยจะน้อยมากๆ ถ้าโดนเข้าถึงตัวเมื่อไหร่ก็คือดับนะครับ อันที่ 2 ก็คือในโหมดคอลอสเซียมเนี่ยทีมนี้จะใช้งานได้ดีก็ต่อเมื่อปั้นเต็มที่แล้วนะครับ ถ้าปั้นแบบครึ่งๆกลางๆ ก็จะไม่สามารถสู้กับใครได้เลยเนาะ เพราะว่าความเสียหายมันจะรีดออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับ ถ้าต้องการรีดความเสียหายออกมาให้ได้เต็มที่ก็ควรจะต้องปั้นให้สุดนะครับ อันที่ 3 ก็คือในโหมดคอลอสเซียมต้องระวังพวกตัวล้วงอย่างยูจินและมาวินให้ดี ถ้าโดนล้วงเข้ามาได้เมื่อไหร่นี่บอกเลยว่าดับ ทีมที่3นะครับจะเป็นทีมนักรบที่บอกเลยว่าถ้านักรบของเราเข้าถึงตัวได้เมื่อไหร่มีตบกันหน้าสั่นแน่นอน ทีมนักรบจะเน้นไปที่ฮีโร่สายนักรบที่มีการโจมตีระยะใกล้เป็นหลัก จุดเด่นเลยก็คือไม่ต้องคิดอะไรมาก เจอหน้าใครก็ใส่เข้าไปแบบจัดเต็มไม่ต้องยั้งมือ มีกี่ skill ใส่ให้หมดเลยครับ เจอแนวหลังเป็นไม่ได้จะต้องล้วงออกมาตบให้ได้ เป็นหนึ่งในทีมสุดโหดที่สามารถต่อกรกับทีม dealer ระยะไกลได้ดีพอสมควรเลย โดยเฉพาะยูจินและก็มาวินนะครับ ทีมนี้จะเล่นค่อนข้างสนุกและมันสะใจพอสมควรในโหมด PVE เพราะเราจะเน้นเข้าไปคลุกวงในกับศัตรูอย่างเมามัน ด้วยความเสียหายที่สูงประกอบกับความอึดพอประมาณทำให้เราสามารถกำจัดศัตรูได้ก่อนที่มันจะสวนเรากลับ แต่ถ้าไม่ได้แนะนำให้ถอยออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปบู๊ต่อนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าศัตรูตัวไหนจะโจมตีแล้วเนี่ยจะมีไอคอนรูปดาบ ให้เราออกมาก่อน พอศัตรูโจมตีแล้วให้เราเข้าไปบู๊ต่อได้เลยนะครับ ถึงอาชีพสายนักรบจะมีความอึดพอประมาณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีความอึดเท่าแท้งธรรมชาตินะครับ ดังนั้นการจัดทีมนักรบล้วนๆจึงไม่ใช่เรื่องดี ควรมีตัวแท้งอย่างน้อยสักหนึ่งตัวเอาไว้รับความเสียหาย การวางทัพก็ควรวางนักรบเอาไว้หลังตัวแท้ง เพื่อให้ตัวแท้งเข้าไปล่อความสนใจไว้ก่อน จากนั้นนักรบจึงเข้าไปทำความเสียหายต่อ ในส่วนของโหมด PVE นอกจากตัวแท้งแล้วก็ควรมีตัว heal เอาไว้ด้วย1ตัว เพื่อคอยฟื้นฟูเลือดนะครับ ทีนี้เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลเป็นข้อดีและข้อเสียของทีมนักรบกัน ข้อดีของทีมนักรบนะครับก็คือบู๊มันมากๆ เน้นเข้าคลุกวงในเพื่อทำความเสียหายต่อศัตรู ข้อ 2 ก็คือทำความเสียหายได้สูงมากพอๆกับ dealer ระยะไกลถ้าเข้าถึงตัว ข้อ 3 ก็คือล้วงแนวหลังได้ดี ถ้าเข้าไปถึงตัว dealer ระยะไกลของศัตรูได้เมื่อไหร่บอกเลยว่ามีร้องนะครับ แต่ทีมนักรบก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับ ข้อ 1 ก็คือการล้วงแนวหลังจะต้องอาศัย skill จากอาวุธประจำตัวทำให้นักรบที่ดีจำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวนะครับ อย่างเช่นยูจินเงี้ย ถ้าจะล้วงได้ก็จะต้องมีอาวุธประจำตัวอย่าง Brave Heart ผิดกับ dealer ระยะไกลที่ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวก็ยังยิงศัตรูหน้าแหกได้ อย่างเช่นบารินะครับ ไม่จำเป็นต้องมีตะกร้าของตัวเองเลยก็ยิงศัตรูได้หน้าแหกเหมือนกัน แต่ถ้ามีตะกร้าก็จะยิงได้หน้าแหกหนักกว่าเดิมนะฮะ อันที่ 2 ก็คือถึงจะอึดแต่ก็ไม่อึดเท่าแทงธรรมชาติ ถ้าเจอระดมความเสียหายใส่แบบไม่ยั้งก็ไปสวรรค์ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ยูจินผมเนาะผมเคยเอายูจินไปเป็นแท้งเหมือนกันนะบอกเลยว่าแป๊บเดียวไปสวรรค์เพราะว่าไม่มีตัวแท้งมาคอยรับ damage ให้เลยนะทำ damage ได้ไม่เท่าไหร่ก็บิดแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะให้นักรบทำความเสียหายได้มากที่สุดควรมีตัวแท้งไปด้วยนะครับทีมที่ 4 คือทีมผสมผสานรุกรับดีครบจบในทีมเดียวทีมผสมผสานคือทีมที่สมดุลในทุกๆด้านไม่ได้โดดเด่นไปในด้านใดด้านหนึ่งนะครับโดยในทีมจะประกอบไปด้วย tank dealer ระยะไกลนักรบและตัว heal ครบ 4 ตำแหน่งทีมแบบนี้จะเน้นความสมดุลเป็นหลักสามารถรุกและรับได้ในเวลาเดียวกันรูปแบบการเล่นก็คือตัวแท้งและนักรบจะพุ่งเข้าไปบวกในแนวหน้าส่วน dealer ระยะไกลและตัว heal จะคอยช่วยยิงอยู่ในแนวหลังสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือศัตรูจะตายลงอย่างรวดเร็วในขณะที่ฮีโร่เรานั้นรอดครบหมดแถมเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับในโหมด PVE ทีมนี้คือทีมที่เล่นสนุกมากที่สุดเพราะเราสามารถเลือกบังคับฮีโร่ตัวไหนก็ได้อยากจะแทงให้ bot ยิงสบายๆหรืออยากจะบังคับสายนักรบเพื่อล้ม monster แนวหลังด้วยตัวเองก็ได้หรือจะบังคับ dealer ระยะไกลเพื่อไล่ยิง monster ทุกตัวที่ขวางหน้าก็ย่อมได้หรือจะบังคับตัว heal ก็ได้นะแต่สำหรับผมไม่ดีกว่า การที่เราสามารถเล่นเป็นฮีโร่ตัวไหนก็ได้ในทีมทำให้เกิดความหลากหลายไม่น่าเบื่อและทำให้เราสนุกกับเกมนี้ได้มากขึ้นนะครับทีมนี้มีข้อดีในโคลอสเซียมเพราะเรามีทุกบทบาทครบถ้วนภายในทีมตัวแท้งคอยรับความเสียหายนักรบคอยทำความเสียหายและล้วงแนวหลัง dealer ระยะไกลคอยทำความเสียหายใส่ฮีโร่และเผด็จศึกให้เร็วที่สุดตัว heal ก็คอย heal เลือดเพื่อยื้อชีวิตให้แท้งและนักรบนะครับมีตัวล้วงมาก็ไม่หวั่นเพราะ dealer ระยะไกลก็จะยิงสวนกลับไปพร้อมมีตัว heal คอยช่วยทำให้ตัวล้วงเนี่ยอาจโดนตบกลับบ้านไปได้ง่ายๆเลยนะครับทีนี้เราเอาข้อมูลทั้งหมดมาสรุปเป็นข้อดีและข้อเสียของทีมสมดุลกันดีกว่านะครับข้อดีของทีมสมดุลแบบผสมผสานก็คือเล่นง่ายเล่นสบายเล่นสนุกเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับข้อ 2 ก็คือมีความสมดุลทั้งรุกและรับทำให้เป็นทีมที่บุกได้ดีและตายยากมากๆเลยล่ะแต่ข้อเสียก็คือด้วยความที่เป็นทีมสมดุลจึงไม่สุดสักอย่างจะล้วงก็ล้วงไม่สุดโถมความเสียหายก็โถมไม่สุดทำให้หากไปเจอทีม dealer ระยะไกลหรือทีมนักรบแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วจริงๆก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะครับทีมที่ 5 คือทีม My Waifu หรือ My Husband นะครับทีมนี้เราจะไม่สนใจ meta ไม่สนใจ tier list ไม่สนใจการล้วงไม่สนใจอันดับในโคลอสเซียมไม่สนใจอะไรเลยสิ่งที่เราสนใจคือ My Waifu และ My Husband ของเราต้องอยู่ในทีมเท่านั้นทีมแบบนี้มีข้อดีคือเล่นแล้วดีต่อใจเล่นยังไงก็มีความสุขต่อให้แพ้ยับหรือผ่านด่านยากแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะขอแค่ได้เห็นฮีโร่ในดวงใจของเราอยู่ในทีมแค่นั้นก็ทำให้ชีวิต happy แล้วยังไงล่ะข้อดีของทีม My Waifu My Husband นะครับก็คือเล่นสนุกเล่นแล้วมีความสุขต่อให้เส้นทางตรงหน้ายากลำบากแค่ไหนก็ไม่หวั่นข้อ 2 ก็คือมีอิสระในการเล่นสูงเพราะได้ปั้นฮีโร่ที่อยากปั้นปั้นไปปั้นมาอาจจะได้ meta ทีมใหม่ขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะครับข้อ 3 ก็คือทีมจะมีความหลากหลายและแปลกกว่าคนอื่นทำให้สามารถผ่านด่านแปลกๆได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ข้อเสียของทีม My Waifu My Husband ก็คืออาจจะผ่านด่านยากสักหน่อย แต่ถ้า My Waifu หรือ My Husband ของเรามีตัวติด meta อยู่ก็พอจะสบายขึ้นมานิดนึง ข้อ 2 ก็คือในโหมดคอลอสเซียมอาจจะสู้กับทีมอภิมหา meta ได้ยากพอสมควรเลย แต่ถ้าเน้นลงไปเก็บเหรียญตาอย่างเดียวแล้วไม่ได้เคร่งเครียดอะไรกับอันดับมาก ทีมนี้โอเคเลยนะครับ และนี่ก็คือ 5 ทีมเด็ดในเกม Guardian Tales ที่ผมนำมานำเสนอกันในวันนี้นะครับ ทีมที่ 5 เหมือนจะเป็นทีมเล่นๆ แต่ถ้าอัปเกรดและเล่นดีๆ ก็เป็นทีมที่โหดใช้ได้เหมือนกันนะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยนะเพื่อนๆสามารถจัดทีมได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Mustplay ไว้ด้วยนะครับ ติดตามคลิปไกด์หรือคลิปเกมมือถือใหม่ๆได้ดีๆได้จากที่นี่เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆไปอ่านบทความในเว็บ Mustplay ด้วยนะครับ ผมเขียนเอาไว้อย่างละเอียดพร้อมภาพประกอบด้วยนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook Mustplay ไว้ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ